ใช้เงินออกรถแค่10 บาท มันต้องแบบนี้ครับซื้อรถกับป๊อปต้องอย่างนี้ พี่จะไปขับธรรมดาไม่ได้มือหนึ่งให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมให้ดอกเบี้ยพี่เท่านั้น700,000 กว่าบาท ถ้าออกใหม่พี่จะต้องได้แบบนี้ แถมดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นนะ แต่ถ้าพี่มาหาผมครับ พี่จะได้แบบนี้แถมไม่ต้องดาวเป็นแสนผ่อนเป็นหมื่นครับ ใช้เงินออกรถแค่10 บาท700,000 กว่าบาทจากตัวเตี้ยล้อกระทะ พี่จะได้ตัวยกสูงแบบนี้ แถมเป็นตัว Z ด้วยโคตรโหดเลย เครดิตดีแค่นั้นพอ ถ้าไม่มีเครดิตก็ขอแค่เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการก็ได้ 10 บาทเหมือนกัน จบมือหนึ่งให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ผมให้ดอกเบี้ยพี่เท่านั้น คันนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเห็นไหมจากไฟซีนอนก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight โคตรสวยพี่กระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวข้างแบบ LED มีโลโก้ Highlander ให้ชัดเจนว่าเราอ่ะ มันชั้นสูง มาดูข้างในต่อสวยงามตามท้องเรื่องครับข้างในก็จะเป็นเบาะหนังอย่างนี้มี multifunction ครบมีจอทุกอย่างสวย มันต้องแบบนี้ครับซื้อรถกับป๊อปต้องอย่างนี้พี่จะไปขับธรรมดาไม่ได้แล้วก็รับประกันนะครับว่ารถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาแน่นอนถ้ามียินดีซื้อคืนครับหลังขาย2 ปีจากศูนย์ฟรีทั่วประเทศไม่สะดวกมาเซ็นถึงที่ส่งที่หมดเลยบัตรใบเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำอนุมัติภายเดียวเปรียบเทียบได้เหมือนตัวแคปเตี้ยล้อกระทะครับแต่วันนี้พี่ได้อย่างนี้ไม่ขี่เลยชีวิตในทางเรื่องครับขอแค่พี่เลือกมาหาป๊อปแล้วป๊อปจะจัดให้ดีที่สุดครับ 097-939-3944 หรืออะไรไปที่ @popk.